กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับ BellyBell Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับผมวันนี้นะครับก็ไม่ได้มาเล่นเหมือนเดิมนะครับ แต่จะมาสอนวิธีการทำให้รถมันวิ่งเกินความเร็วที่รถบรรทุกจำกัดอยู่ก็คือเกมนี้มันจำกัดอยู่นะครับก็คือ วิ่งได้แค่ 90 นะครับแต่วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับทำให้มันวิ่งเกิน 90 นั่นเองนะครับ ซึ่งมีน้องบางคนถามผมมานะครับเพราะว่าน้องบางคนเพิ่งหัดเล่นใหม่นะครับก็ถามผมมาทักมาทางเพจนะครับถามผมว่าพี่ครับรถบรรทุกมันวิ่งเกิน 90 ทำยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมทำคลิปสอนเลยก็แล้วกันนะครับ วิธีการก็ทำง่ายๆนะครับเกมนี้มันจะจำกัดนะครับ มีคำคำหนึ่งครับที่ว่า Truck Speed Limited นะครับมันจะจำกัดความเร็วรถบรรทุกอยู่ที่ 90 นะครับให้เราไปติ๊กตรงนั้นออกนะครับผม รถมันค่อยจะวิ่งเกิน 90 นั่นเองนะครับเดี๋ยววิธีการครับกด ESC ขึ้นมาเลยสมมติว่าเรารับงานอยู่นะกด ESC นะครับกด ESC นะครับ กดขึ้นมาเลยนะครับผม พอกด ESC ขึ้นมานะครับไปที่รูปเฟืองนะครับ รูปตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับมาหน้านี้นะครับ เข้าไปที่ Gameplay นะครับผม ไปที่ Gameplay เหมือนตั้งค่าทุกครั้งเลยนะครับผม โอเคแล้วก็เลื่อนลงมานะครับหาคำว่า Truck Speed นะครับผม Limited นะครับนี่ไงครับนี่ นะครับผม Truck Speed Limited นะครับก็คือ ตรงนี้นะครับก็คือความเร็วของรถบรรทุกนั่นเองนะครับ มันติ๊กอยู่นะครับตอนนี้มันติ๊กอยู่ก็คือตัวเกมเขาจะติ๊กมาให้อย่างนี้นะครับ มันก็จำกัดได้แค่ 90 นะครับให้เรานะครับผมติ๊กมันออกไปครับผมติ๊กออกไปอย่างนี้เลยนะแล้วก็ ปิดไปเลย นะครับแล้วก็กดเข้าไปเล่นเกมเหมือนเดิมปกติครับไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็กด F3 ขึ้นมาให้ดู ดูความเร็วไปพร้อมกันเลยนะครับผม ดูที่ GPS นะครับผมด้าน ล่างขวามือนะครับมันก็จะมีความเร็ววิ่งอยู่นะครับผม หรือดูที่ เข็มไมล์นะครับเข็มไมล์ตรง ปัดเข็มไมล์หน้าพวงมาลัยนะครับผม นี้ก็จะเป็นความเร็วที่วิ่งอยู่นะครับเราก็วิ่งไปเลยตอนนี้ก็ ประมาณ 80 แล้วนะครับวิ่ง80 แล้ว รอไปเรื่อยนะครับ วิธีการก็ทำง่ายๆเลยนะครับไปทำกันเองเลยนะครับผม แค่ติ๊กคำว่า truck speed limited ออกนะครับผม มันก็จะวิ่งเกิน 90 นะครับ เห็นไหมครับตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณ 97 แล้วนะครับผม เดี๋ยววิ่งให้ถึง 100 นะครับ โอเคตอนนี้เราวิ่งไปแล้ว100 กว่าแล้วครับ โอเคผมก็จะมาสอนเพียงแค่นี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย